ทำบุญ เห็นแก่ตัวนั่นก็หมายความว่า ทำอะไรก็เพื่อให้ได้แก่ตัวเอง แล้วก็ให้ได้มากไปกว่า ที่ลงทุน มากมาย หลายเท่าหรือหลายสิบเท่าหลายร้อยเท่าก็ได้ เหมือนกับว่าทำบุญบาทหนึ่ง จะได้ตายไปเกิดในสวรรค์ได้วิมาน อย่างนี้มันก็ได้กำไรมหาศาลมากมายหลาย ร้อยหลายพันเท่า จิตที่ เห็นแก่ตัว มันก็ทำอย่างนี้มันก็คิดอย่างนี้ การทำบุญชนิดนี้มันก็เป็นการทำด้วยความเห็นแก่ตัว มันไม่ล้างบาปเพราะฉะนั้นมันจึงไม่เป็นบุญ เพราะว่าทำแล้วมันยิ่งโลภมากขึ้นมันไม่ได้ล้างความโลภ ถ้าจะให้เป็นบุญจริงๆมันก็ต้องล้างบาปหรือล้างความโลภ เพราะคำว่าบุญนี่แปลว่าเครื่องล้างบาป จะทำบุญ บาทหนึ่งได้วิมานหลังหนึ่งมันก็เพิ่มความโลภมากขึ้น หลายร้อยหลายพันเท่า แล้วก็ไปคิดเอาเองว่ามันได้บุญที่ตรงไหน คือมันล้างบาปกันที่ตรงไหนหรือมันล้างความโลภกันที่ตรงไหน ถ้ายัง ไม่เห็นว่ามันจะล้างบาปที่ตรงไหนก็จงไปทำเสียใหม่ ให้มันล้างบาปได้จริงๆ ถ้าไม่เข้าใจก็จะ แนะพอเป็นตัวอย่างว่า จงทำเพื่อ ผู้อื่น ทำเพื่อเห็นแก่ผู้อื่นเราไม่เอาเลย อย่างว่าจะทำบุญบำรุงพระศาสนา ก็ให้พระศาสนานี้อยู่เพื่อเป็นประโยชน์ แก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงตลอดกาลนาน ถ้ายังมีคนทำบุญชนิดนี้ อยู่แล้วเชื่อว่า ศาสนาจะยังคงอยู่ไปอีกนาน